นักเตะคนนี้อาจจะมีใจให้กับลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะครับและแบบนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะปล่อยหรือเปล่าครับมีรายงานล่าสุดบอกเลยว่าลิเวอร์พูลครับเตรียมยื่นซื้อเควินฟิลิปส์สามสิบห้าล้านปอนด์แล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับโอ้โห อันนี้เป็นรายงานจาก Daily Star ครับบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการจ่ายเงินประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์เพื่อซื้อเควินฟิลิปครับมิดฟิลด์จอมเทคนิคจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยวางแผนเสริมกองกลางในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างหนักนะหลังจากที่ถอนตัวในการไล่ล่าจูดเบลลิงแฮมครับก็เบนไปหาเควินฟิลิปเลย ลิเวอร์พูลเนี่ยแจ้งไปทางฟิลิปรู้แล้วว่าเขาเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลนะขณะที่ทางเควินฟิลิปเนี่ยก็เปิดกว้างในการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ต้องบอกเลยว่าเควินฟิลิปคนนี้เพิ่งไปอยู่กับแมนซิตี้เมื่อปีที่แล้วนะครับด้วยค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ว่าก็ตามต้องบอกว่าเควินฟิลิปได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่ปลายปีก่อนทำให้ในฤดูกาลนี้รับโอกาสลงสนามไปแค่สิบหกนัดทุกรายการครับเป็นตัวจริงแค่สองครั้งเป๊ปเนี่ยเลือกใช้โรดี้มากกว่านะครับก็ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจเควินฟิลิปแต่รายงานบอกว่าทางฟิลิปเนี่ยต้องการย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลมากกว่านะครับโอ้โหนักเตะมีใจให้กับหงแดงลิเวอร์พูลซะอย่างนั้นครับ แบบนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะว่ายังไงเพิ่งมาอยู่ปีที่แล้วแต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามครับพร้อมอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างเงี้ยแล้วแบบนี้ลิเวอร์พูลอยากจะได้ครับโอ้โหอยากไปอยู่กับเจเก้นคล็อปซะอย่างนั้นเลยทุกคนแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับ